ครับตอนนี้เราอยู่ที่ปั๊มนะครับปตทนะครับ ตอนนี้จุดพักนะครับ เรามีทีมงานนะครับ ที่จะร่วมไปกับสนาม บุรีรัมย์นะครับ ด้วยกันนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเราก็ตอนนี้ถึงแยกสระบุรีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปกันต่อนะครับ โอเคครับ
Ready go!
อ้าวครับ สวัสดีครับ เรามาถึงสนามช้างแล้วนะครับ ของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เราได้นำจากบริษัทเตชะอัมพรเราได้นำลูกค้านะครับ ทั้ง 9 ท่านนะครับ เข้ามาร่วมทดสอบ นะครับ NMAX All New NMAX และ TechMax โฉมใหม่นะครับ ตอนนี้เรามาดูภาพบรรยากาศนะครับ รอบๆนะครับ มีการทดสอบนะครับ NMAX รุ่นใหม่นะครับ นี่รอบๆงานนะครับ ตอนนี้ลูกค้าทั้ง 9 ท่านนะครับ ตอนนี้กำลังลงทะเบียนอยู่นะครับ เดี๋ยวชมภาพบรรยากาศ
ก็ลองการทดสอบเบรกดู โอเคสตาร์ทเครื่องได้เลยนะคะ เราจะขี่ NMAX สองรอบแล้วก็ขี่ ต่อเนื่องเลย
วันนี้เราพาลูกทีมนะครับมาอยู่ที่สนามช้างอารีนาของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ในการแข่งขันมอเตอร์ GP นะครับตอนนี้จะเป็นลูกค้าของเรานะครับจำนวนทั้ง 9 ท่านนะครับ เดี๋ยวการแข่งขันมอเตอร์ GP นะสนามแรกนะครับ ก็กำลังจะเริ่มขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราติดตามรอชมกันเลยนะครับ
ก็ความรู้สึกวันนี้ก็มีความสุขมากครับ ทั้งสนุกหลากหลายรสชาติ
Wow.
ทั้งความมันของรถแข่งนะครับ และความสนุกของการเดินทางในเพื่อนร่วมงานนะครับ ที่พักอาหารการกินก็โอเคเลยครับ ก็ถ้ามีโอกาสก็มาเที่ยวด้วยกันอีกครับ ก็ขอขอบคุณบริษัทเตชะอัมพรนะครับ ที่มีกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณมากเลยครับ เตชะอัมพรนะครับ ที่นำพาทริปMotoGP มาให้เราชมนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างดูยากและเป็นสิทธิพิเศษนะครับ ก็ ขอขอบคุณนะครับ ทีมงานนะครับ ของเตชะอัมพรที่คอย support ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่นอนเรื่องอาหารนะครับ ก็รู้สึก สุดยอดมากครับ การชม MotoGP ครั้งนี้ เยี่ยมให้เต็ม10ให้เต็ม10เลยครับ เยี่ยมครับผม
ผมรู้สึก ยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่บริษัท Techaumporn มอบความสุข ให้ในครั้งนี้ เป็นความปลาบปลื้มใจที่ Techaumporn ยังไม่ลืม เหล่าช่างแล้วก็ลูกค้า สุดยอดจริงครับ ขอขอบคุณณโอกาสนี้ โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
ตอนนี้ผมครับนายช่างต้นนะครับ วันนี้ก็พาลูกค้ามาทั้ง 9 ท่านนะครับ มาร่วมกันที่สนามบุรีรัมย์นะครับ ในการแข่งขัน MotoGP 2025 นะครับ ก็จบลงไปเรียบร้อยนะครับ ก็ลูกค้าก็รู้สึกว่าสนุกสนานไปกับในการแข่งขัน แล้วก็ กับทีมงานของพวกเรานะครับ ที่เรามาร่วมสนุกนะครับ แล้วก็เหนื่อยบ้างอะไรบ้างร้อนบ้าง <laughs> นะครับแล้วเดี๋ยวมีกิจกรรมต่อไปนะครับ ก็มีกิจกรรมอะไรดีๆนะครับ ก็อยากให้ลูกค้าทุกท่านนะครับติดตามในหน้าเพจนะครับ ของ Yamaha Techaumporn Sales Service ของเรานะครับ ก็วันนี้ผมก็ต้องขอตัวทุกคนก็ขอตัวเดินทางกลับสู่ จังหวัดราชบุรีนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ